ใจคำว่าเลี้ยงแบบปราณีตเนาะก็คือออกแบบไว้ทุกอย่างออกแบบไว้ล่วงหน้าจะมีการวางแผนไว้ทุกขั้นตอนเนาะ
หญ้าที่เขาปลูกนี่หญ้าอย่างครับ
มี2สายพันธุ์เนาะผมใช้หญ้าหวานกับหญ้าเนเปียแต่เปิ้ลบอกว่าหญ้าหวานนี่โปรตีนจะสูงก็เลยเน้นหญ้าหวานนะครับของเฮาถ้าเป็นตัวเมีย
จะได้ครับ ครับ
อย่างเช่น2ตัวสาวนั้นเฮาก็จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ประจำของเฮาเลยแต่ถ้าเป็นตัวปูยานมปุ๊บเฮาก็จะแบ่งให้เกษตรกรรายอื่นไปพัฒนาต่อตัวปูเนี่ยเปิ้นอยู่ด้วยกันหลายตัวมาได้เนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าป้องกันบ่ฮื้อขึ้นมาทับแม่ทับพี่ทับน้องมาอันมันจะเลือดชีดรุ่นลูกก็จะมาแข็งแรงเป็นการเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์เนอะเราจะมาเลี้ยงเพื่อส่งเนื้อนะครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ สวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับวันนี้เรามากันที่ฟาร์มควายคุณชาญนะครับ เกษตรแบบปราณีตนะครับเราอยู่กันที่อำเภอสันป่าตองนะครับจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม ดร.ชาญณัฏฐ์ พรหมพิงค์นะครับ จริงๆก็ทำงานประจำอยู่ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ที่โรงพยาบาลสันป่าตองนะครับแล้วก็มาทำฟาร์มนี่ก็เป็นอาชีพเสริมนะครับ
ฟาร์มนี่มีควายกี่ตัวครับ
ตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมด7ตัวถึงตัวน้อยที่ออกใหม่นะครับ ครับ
อืมครับผม ควายนี่เป็นควายอะไรอย่างครับควายบ้านเฮาหรือเป็นควายสายพันธุ์จะได้ครับ
อ๋อควายหมูนี่เปิ้นฮ้องว่าเป็นควายงามนะครับ
อืม
เราจะเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์นะครับสายพันธุ์ควายไทยเนาะเน้นเป็นควายงาม
ครับ
บ่ใจควายเนื้อนะครับ
ครับผมก็คือว่าเฮาเลี้ยง แล้วก็เอาลูกมัน
แม่นครับ
อืม
ขยายพันธุ์เนาะแล้วก็ส่งต่อให้คนที่เปิ้นสนใจในการอนุรักษ์ก็ฮับไปเลี้ยงต่อกันเนี่ยครับเนาะครับ
ขยายพันธุ์เรื่อยๆนะครับ อืมครับ แล้วฟาร์มนี่เราทำมาแล้วกี่ปีแล้วครับ
น่าจะเข้าปีที่4แล้วครับปีที่4 แล้ว
อืม ครับผมเอาเริ่มจากกี่ตัวครับคุณหมอ
อ๋อตอนนั้นเริ่มจากแม่พันธุ์2ตัวพ่อพันธุ์1ตัวเนาะ
อืม
ก็ออกลูกมาเรื่อยๆปีละตัวนะครับ
อืม
ตอนนี้อยู่ที่7ตัว
เจ็ดตัวอ๋อครับแล้วตอนนี้มีตัวโป๊กี่ตัวตัวแม่กี่ตัวครับที่ฟาร์มเรา
นะครับครับ ตัวปูนี่เป็นพ่อพันธุ์ประจำฝูงนี่ชื่อแก้วขวัญเนาะ
ครับ
เปิ้นว่าเป็นลูกแก้วฟ้าพญาควายเผือกนี่นะครับ
ครับ
ก็เอามาเป็นพ่อพันธุ์ประจำฝูงเนาะตัวปูใหญ่แล้วก็มีตัวปูที่เกิดใหม่2ตัวนะครับคือถ้าตัวปูเกิดจากคอกเราเองเนี่ยอนาคตเราต้องแบ่งไปให้
ครับ อืม
เกษตรกรรายอื่นเพื่อเลี้ยงต่อนะครับ
อืมครับก็คือว่าเขามีป่อพันธุ์ไว้ตัวเนาะ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะเป็นเชื้อนะครับเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อืม อายุมัน กี่ปีแล้วครับตัวปูนี่
ตัวปูนี่ครับ
คุณหมอช่วยปาไปดูหนะครับ
ตอนนี้ได้ 3 ปีปลายนะครับ
อ๋อตัวไหนตัวนี้นะครับเนาะ
กำลังหนุ่มใช่ตัวนี้ครับ
อ๋อ 3 ปีปลาย
กำลังหนุ่มครับ ตอนนี้กินอิ่มละนอนละ
อืม
<laughs> ครับ
บนห้องว่าสีอย่างครับเจ๊นี่
ควายเผือกครับผมควายเผือกใช่ครับ
ควายเผือกเนาะครับเนาะ อืม
ควายเผือก
แล้วส่วนตัวแม่น้องนั้นตัวแม่หมดก็ครับ
ตัวแม่หมดครับมีตัวแม่มีเผือก2ดำ2นะครับ
อืม
เป็นแม่พันธุ์เนาะ
ครับ
แล้วก็ตัวน้อยที่ออกใหม่2ตัวเป็นตัวปูที่ว่านะครับ
ครับผมเดี๋ยวคุณหมอช่วยปาไปดูหน่อยครับ
ครับ ครับ
ครับผม อ๋อก็คือตัวน้อยคือตัวนี้เนาะครับเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้คือลูกของตัวนี้ หนุ่มน้อยตัวผู้กำลังออกมานะครับ
อ๋อลูกของตัวใหญ่นี่นะครับเนาะ
ลูกของตัวใหญ่ครับ
ครับผม
ส่วนแม่เผือกนั่นก็ ลูกอยู่ตัวนี้ เป็นตัวปูเหมือนกัน
ครับ
ครับส่วนสองสาวนี่ก็เปิ้นฮ้องว่าวัยรุ่นแล้วเนาะเตรียมเป็นแม่พันธุ์แล้วครับ
ครับ ครับ
ก็ จริงๆก็คือเป็นลูกของตัวนี้แหมกำตัวนั้นก็เป็นลูกของตัวนั้นแหมกำเนี่ยครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ
อ๋อพื้นที่มีตัวใดครับคุณหมอในภายในฟาร์มของหมอนะครับ
พื้นที่ที่กั้นไว้เลี้ยงฟาร์มนี่ประมาณ5 ไร่กว่าครับ
5 ไร่กว่าอืม
ใช่ครับ 5 ไร่กว่า
แบ่งเป็นจะได้พงครับหมอ
ผมแบ่งเป็นโซนเนาะ
ครับ
ก็ โซนนี้เป็นทุ่งหญ้าให้ควายหมดเลย
ครับ
แล้วก็มีเรือนนอนให้เขา
ครับ
นะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่เป็นคล้ายๆว่า เป็นตี้ฮื้ออาหารเนาะ
ครับ
ตี้ฮื้อฟาง มีรางแล้วก็บ่ฮื้อมันเลี่ยราดเนี่ยครับเพื่อนจะกินได้ง่ายนะครับเนาะเจ้านี่เพื่อนจะกินฟางก่อนนะครับกินอิ่มแล้วก็จะนอนพัก
อืม ครับ
เซตมา ขวายหน่อยก็ไปกินน้ำ
ครับ
นะครับน้ำนี่เราก็เตรียมน้ำสะอาดน้ำประปานะครับ
ครับผม
เตรียมไว้ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเปิ้นอิ่มแล้วเปิ้นก็
อืม
นี่ก็จะเดินเที่ยวละ
ครับ
เดินเล็มไปอย่างของเปิ้นไปตามธรรมชาติเนี่ยครับ
อืม
ถ้าฮ้อนก็มีบ่อน้ำให้ลงเล่นน้ำตามธรรมชาติของควายเนาะ
อืม ครับ
ครับ
เฮาฟาร์มของเขานี่เฮาเลี้ยงแบบใดก็ครับ
เปิ้นบอกว่า ผมใจคำว่าเลี้ยงแบบปราณีตเนาะก็คือออกแบบไว้ทุกอย่างออกแบบไว้ล่วงหน้าจะมีการวางแผนไว้ทุกขั้นตอนเนาะเช่น
อืม
มีน้ำสะอาดนะครับมีบ่อให้เล่น มีพื้นที่ให้เดินแทะเล็มเล่นนะครับ แล้วก็มีปลูกหญ้าไว้รอช่วงที่ หญ้าขาดแคลนเช่นหน้าแล้งนะครับหรือว่าหน้าน้ำท่วมนะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะมีหญ้าไว้สำรองให้เปิ้นได้อิ่มตลอดปีนะครับ
อ๋อครับ
ประมาณนี้ครับ
หญ้าที่เขาปลูกนี่หญ้าอย่างครับ
มันมี2สายพันธุ์เนาะผมใช้หญ้าหวานนะครับ
ครับ
กับหญ้าเนเปีย นะครับแต่เปิ้นบอกว่าหญ้าหวานนี่
อืม
โปรตีนจะสูงนะครับก็เลยเน้นหญ้าหวานนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
นอกจากหญ้าแล้วเขาได้ให้อาหารอย่างเพิ่มบ่ครับ
จะมีหัวอาหารเสริมหมอกให้เปิ้นคล้ายๆว่ากระตุ้นให้เปิ้นกินลำไหมเนาะ ครับเมื่อเจ้าที่ ฮื้อฟางเนี่ย
ครับ
เราก็จะเอาหัวอาหารคลุกคล้ายๆว่าโรยให้เหี่ยน้อยหนึ่งตัวละลิตรตัวละลิตรเนี่ยครับเหมือนกับ
อ๋อ
มันกินอาหารเมื่อเจ้าให้มันอร่อยประมาณนี้
ครับผม
ครับ
ตัวน้อยเนี่ยครับ
ครับ
ส่วนมากเขาเก็บไว้หมดเลยก็ครับหรือว่าเขาจะแบ่งจะได้แบ่งขายจะได้ครับ
อ๋อของเฮาถ้าเป็นตัวเมีย
ครับ
อย่างเช่น2ตัวสาวนั้น
ครับ
เฮาก็จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ประจำของเฮาเลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวปูนะครับครบปีปุ๊บยานมปุ๊บเฮาก็จะแบ่งให้เกษตรกรรายอื่นไปพัฒนาต่อ
อ๋อ อืม
เพราะว่าตัวปูเนี่ยเปิ้นอยู่ด้วยกันหลายตัวมาได้เนาะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ป้องกันบ่ให้ขึ้นมาทับแม่ทับพี่ทับน้องบางอันมันจะเลือดชิด
อ๋อ อ๋อครับ
ลูก รุ่นลูกก็จะมาแข็งแรงครับ
ครับ
ครับ
เขายานมนี่ยานมนี่ใช้เวลากี่เดือนกี่ปี
ส่วนใหญ่อยู่ที่ก่อนปีอะครับก่อนขวบเนาะเพราะว่าเวลาเปิ้นออกลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยได้สักเดือนครึ่งถึง2เดือนเปิ้นก็จะทับใหม่
อืม อ๋อ
เริ่มท้องใหม่ละ
ครับ
แล้วก็แหมประมาณสักบ่เกิน10เดือนก็จะยานมโดยปริยายเพราะว่าเปิ้นก็จะต้องเตรียมคลอดปลายปี
อ๋อ ครับ
ครับ
สายพันธุ์มันมีกว่าครับควายนี่หรือว่ามันจะเหมือนวัวเหมือนอย่างนี้ก่อน
มันมีครับมีเปิ้นฮ้องครับมีพันธุ์ควายไทยเนาะเปิ้นฮ้องว่าอย่างเงี้ย
อืม
พันธุ์ในอุดมคติควายไทยอย่างเงี้ยครับตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็จะมีสายพันธุ์ต่างประเทศที่มีเลือดเปิ้นฮ้องว่าสายเลือดผสม
อืม
บางทีเปิ้นก็เล่นกันนะครับสายเลือดผสมครับ
ครับ แต่ของเขานี่เน้นควายไทยควาย
ของเฮาเน้นควายไทยพันธุ์แท้ครับ
พันธุ์แท้นะครับเนาะอืม
ครับเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์ครับ
ยังตัวลูกเอี้ยครับ ตัวตะไดนะครับนี่ถ้าเป็นตัวโป๊
ถ้าเป็นตัวปูถ้าครบขวบก็จะแสนปลายนะครับ
อืม ตัวโป๊กับตัวแม่นี่อันใดแปลงกว่ากันครับ
ตัวแม่จะแพงกว่าครับตัวแม่จะอยู่ที่เกือบ
อ๋อ
200,000 เนาะเพราะว่าเอาไปขยายพันธุ์ต่อ
อืม อ๋อครับผม
ครับ
นั่นตัวปุ้นกับปูนะครับเนาะตัวน้อยตัวปุ้น
ตัวปุ้นกับปูครับรุ่นนี้มาปูเหมือนกันรุ่นปุ้นแม่เหมือนกัน
อ๋อ ก็คือตัวนี้ก็คือ
อันนี้รอครบ
รอจำหน่าย
รอจำหน่ายรอครบขวบเนาะครับ
อืม ครับผมส่วนมากพ่อค้าที่เปิ้นมาซื้อเนี่ยครับเปิ้นเป็นคนที่ไหนคนต่างใดครับ
อ๋อของเฮาจะมีกลุ่มใน Facebook อะครับ
ครับ
เนาะเฮาก็จะติดต่อกันเป็นกลุ่มของเฮาเฮาก็
ครับ
สามารถส่งต่อกันในกลุ่มอะครับได้คือเฮาจะบ่ขายฮื้ออู้ง่ายคือพ่อกาที่เปิ้นฮับไปเป็นเนื้ออะครับเฮาจะบ่ส่งฮื้อนะครับ
อืม อ๋อ เขาจะมาขายเนาะเพราะว่าเขาเน้นขายเพื่อทำไปเลี้ยงต่อไปขยายพันธุ์นะครับเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อืม ไอ้โรงเรือนนี่ ที่คุณหมอสร้างปุ่นมันมีขนาดพื้นที่เท่าไหร่ครับที่โรงเรือนนะ
โอ้นั่นเตรียมไว้สำหรับเป็นซาวตัวนะครับ
อ๋อ
ก็พื้นที่นี่ก็ประมาณ เยอะอยู่ครับ
อืมเพื่อ
ประมาณ 30 เมตรคูณ20 เมตรนะครับ
เขาจะเอาขยายในอนาคตนะครับเนาะ
ใช่ใช่เอาไว้รองรับอะฮะเอาไว้รองรับปริมาณในอนาคต
อ๋อ
ครับ
อืม ครับได้ประมาณซาวกับเป็นซาวป่ะเนาะ
เป็นซาวครับ30ตัวก็อยู่ได้ครับ
อ๋อครับ
ครับ
แล้วในฟาร์มเฮานี่ครับคุณหมอ ที่เฮาหั่นเป็นคอกเป็นอย่างที่เอี้ยนะครับเฮา
ครับ
เลี้ยงเพื่อที่จะอนุรักษ์ตัวหนึ่งละ
ครับ
สองเฮาจะเลี้ยงเพื่อที่จะให้แบบคนมาดูตัวเองอะครับ
ใช่ใช่ครับในวงการของการเลี้ยงควายเนี่ยเขาก็จะมีการมาเยี่ยมชมเนาะหรือคนที่เปิ้นชอบควายนะครับก็จะมาเยี่ยมมาป้อนหญ้าได้นะครับมาถ่ายรูปตัวนะครับก็เลยมีร้านกาแฟมีสวนน้ำเพิ่มขึ้นมาเป็นเสริมให้เวลาเปิ้นมาแอวดูควายก็ได้นั่งกินกาแฟละอ่อนมาตัวก็ได้เล่นสวนน้ำไปตัวครับ
ครับ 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 อืม ครับ อ๋อคือแล้วเป็นศูนย์การเรียนรู้ตัวก็ครับ
ครับผมเป็นศูนย์การเรียนรู้เขาก็ฮับกลุ่มอยู่เหมือนกันครับก็มีมาเรื่อยๆครับกลุ่มที่มาดูงานหรือว่า
อ๋อ อ๋อ ครับ
มาศึกษาเรียนรู้นะครับ
อืมส่วนมากจะเป็นตังใดครับเปิ้นมากัน
ส่วนใหญ่จะเป็นวิทยาลัยเกษตรวิทยาลัยอาชีวะนะครับ
อ๋อ
พื้นที่ใกล้เคียงเจียงใหม่นะครับภาคเหนือตอนบนเราเนี่ยครับ
เป็นสถานศึกษา อืมครับผมในส่วนของรายได้ครับคุณหมอ
ครับ
เดือนหนึ่งนี่หรือว่าปีหนึ่งเนาะโอ้เป็นปีเนาะ
ครับ ครับ
ปีหนึ่งนี่คุณหมอมีรายได้กับการ เลี้ยงควายนะครับ
ครับ
เฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ครับคุณหมอ
ก็ ถ้าอู้ถึงรายได้ก็เขาก็คิดได้เลยครับว่าแม่หนึ่งเนี่ย1 ปีเนี่ยถ้าตกลูกหนึ่งออกมาเนี่ยก็คือ100,000ต่อหนึ่งแม่
อ๋อ
แล้วเรามีสี่คร่าวๆเรามีสี่แม่ก็400,000ต่อปีถ้าคิดเป็นเดือนก็
คร่าวๆเนาะ ครับ อ๋อ
ประมาณหมื่นกว่า20,000 เนาะ
อืม ครับก็คือว่าถ้าเป็น
ครับ
ตัวโป๊ะก็จะประมาณสัก400,000นี่เนาะแต่ถ้าเป็นตัวแม่ก็จะหนักกว่านั้น
ใช่ใช่ครับแต่ก็ มากกว่านั้นใช่ใช่ครับ
อ๋อครับ เออ ก็คือตีไปเลยหนึ่งแม่ต่อหนึ่งตัวเนาะ
ใช่เอาต่ำๆขั้นต่ำไปเลยหนึ่งแม่หนึ่งตัว100,000ไปเลย
อืมครับผม
อ่า ครับ
นอกเหนือจากเราทำฟาร์มควายแล้วครับคุณหมอยังทำธุรกิจอย่างไรครับเนี่ย
ก็มีเลี้ยงป่าเนาะขุดบ่อไว้เลี้ยงป่าแล้วก็ใช้น้ำเพื่อลดหญ้าให้เขา
ครับ ครับ
เอามาขึ้นมาลดหญ้าให้เขา
ครับ
แล้วก็มีร้านกาแฟมีสวนน้ำครับประกอบกันไปครับเป็นให้มันเสริมกันไปนะครับ
อืม ครับผม เสริมกันไปเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมอันนี้ถือว่าเป็นอาชีพเสริม
ใช่ครับอาชีพเสริม
ครับ อาชีพหลักๆนี่คือคุณหมอทำอย่างครับ
ผมรับราชการอยู่โรงยาเนาะอยู่โรงยาสันป่าตองครับเป็นหัวหน้าเทคนิคการแพทย์นะครับ
ครับ อืม
ครับ
ข้อดีที่คุณหมอได้รับเนะครับคุณหมอได้รับอะไรอย่างพ้องครับ
ครับ ข้อดีเนี่ย มันได้อยู่กับ ธรรมชาติเนาะ แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เฮาฮักนะครับ แล้วได้ทำในสิ่งที่เฮาเคยสัมผัสมามันทำให้เฮา หวนระลึกถึงอดีตเนาะความสุขความสนุกสนานที่เฮาเคยมีเฮาเยะไปเฮาก็มีความสุขครับ เฮาได้เลี้ยงควายได้หั่นเปิ้นกินหญ้าได้มีคนมาป้อนหญ้าได้มีคนมาถ่ายรูปนะครับเฮาก็มีความสุขครับ
ครับ
เจ้ามาเนี่ยปล่อยให้เปิ้นเดิน
อืม
กันออกมาเป็นฝูงแมลงเดินกลับเข้าไปนอนเป็นฝูงเต้าอี้ก็มีความสุขครับ
อืมก็คือเราได้ความสุขจากตรงนี้นะครับเนาะ
ใช่ครับ
คุณหมออันได้วางแบบแปลนไว้ก็จะสร้างฟาร์มหรือว่าเราซื้อควายมาแล้วเราถึงมาทำหรือว่าจะได้ครับ
อ๋อวางแผนก่อนครับ
ครับ
วางแผนก่อนว่าเราได้ที่นามาปุ๊บเนี่ย เราหันละว่าเปิ้นเจ้ากันราคาถูกเข้าก็ราคาถูกเอ็นดูคนเจ้าตัวเนาะ
ครับ
ก็คิดว่าเรื่องเข้าเนี่ยคงบ่รุ่งเท่าใดนะครับ
ครับ ครับ
สู้เฮาล้อมพื้นที่เลี้ยงควายดีกว่าก็เลยเริ่มวางแผนว่าล้อมรั้วแล้วก็ถึงจะเริ่ม
ครับ
แล้วเริ่มเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อมก่อนแล้วถึงจะหาควายมานะครับหาควายมาลง
อืม ครับ
นะครับ
อืม คือแรกๆเนี่ยที่คุณหมอลงทุนไปเนี่ยครับลงทุนหนักกว่าครับ
ประมาณตีเหีย อ๋อถ้าลงทุนก้าควายนี่ประมาณล้านปลายนะครับเพราะว่าตัวแม่นี่ก็ตัวใน300,000แล้วเนาะ
อืม อืม
ตัวป้อก็ประมาณ200,000ปลายนะครับ
ตอนเขาซื้อมานี่คือตัวใหญ่เลยเนาะ
ตัวใหญ่เลยครับครับก็คือสามใหญ่สามตัวนี้เป็นตัวใหญ่เลยพร้อมผสมมาเลย
อ๋อเป็นแม่พันธุ์เลยนะครับเนาะ
ครับ
อืมอ๋อพร้อมผสมเลย
นะครับพร้อมผสมเลยนะครับมาอยู่กับเฮาปีเดียวก็ได้ลูกละครับครับ
อ๋อ อ๋อครับผม มันใช้เวลาเมินครับก็หลังจากผสมมาแล้วกว่าจะออกลูกในใช้เวลาเมินครับ
ประมาณ10 เดือนครับเปิ้นต้องประมาณ10
10เดือน
เดือน
อ๋อ
ครับ
หรือปอก็คนนะตั้งท้อง9 เดือนนะอ๋อ
พอๆกับคนครับ 10 เดือนแล้วก็ใช้เวลาเว้นช่วงเกิดลูกใหม่แหม2 เดือนแล้วถึงจะทับใหม่ก็ปีพอดี1 ปีหนึ่งตัวนะครับ
ครับ อืม ครับ นอกจากควายที่สร้างรายได้ให้เราแล้วครับมีอะไรอย่างไรพ้องครับที่สร้างรายได้ให้เราแหมครับ
อ๋อก็ ขี้ควายนะครับขี้ควายนี่ก็เป็นที่ต้องการของตลาดเนาะในวงการของที่เปิ้นปลูกต้นไม้เล่นต้นไม้นะครับก็มีมาฮับเอาถึงตี้เลยครับเราก็
ครับ ครับ อืม
ในคอกเนี่ยเราจะตักถ้าเอามันแห้งสนิทละ คนงานก็จะตักใส่กระสอบไว้นะครับ
ครับ
แพ็คไว้ตั้งไว้ถึงเวลาหมู่ ที่เปิ้นเพาะไม้ต้นไม้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เกษตรกรเนี่ยเปิ้นก็มาฮับซื้อนะครับกระสอบละ 20 บาทนะครับกระสอบละ20
อืม อืม
บาท
อืมครับผมสุดท้ายแล้วครับคุณหมออันคุณหมอช่วยแนะนำคนที่แบบเปิ้นสนใจอยากจะเลี้ยงควายในเชิงอนุรักษ์เนี่ยครับ
ครับ
คุณหมอช่วยแนะนำนะครับว่าเขาต้องเตรียมตัวจะได้ต้องมีอะไรอย่างพ่องเลยครับ
อ๋อครับผมคิดเลยว่าถ้าเลี้ยงควายเนี่ยคงจะต้องมีตี้ให้เปิ้นได้เดินเล่นเนาะ
ครับ
ได้เล็มหญ้าได้ มีบ่อน้ำให้เปิ้นได้เล่นตามวิถีธรรมชาติของเปิ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็มี กำลัง ทรัพย์เพียงพอที่จะให้เปิ้นได้กินได้อยู่อย่างอยู่ม่วนนะครับเพราะว่าเขาเลี้ยงแบบอนุรักษ์เนาะ
ครับ ครับ
เขาก็ต้องดูแลเปิ้นอย่างดีอะครับ เพื่อที่ว่าคนมาดูมาซื้อต่ออย่างไปเปิ้นก็จะได้ คล้ายๆว่า มันเป็นคุณค่าเนาะมันเป็นคุณค่าต่อมือกันไปนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงแบบขายส่ง
ครับ
ลงเนื้อหรือลงอย่างเงี้ยครับเราก็ เน้นให้เปิ้นได้อยู่อย่างสบายครับต้องพร้อมเรื่องพื้นที่แล้วก็เรื่องทุนทรัพย์นะครับ
อืม ครับผม ถ้าสมมุติว่ามีคนสนใจอะครับอยากจะมาติดต่อขอซื้อลูกควายอะครับหรือว่าติดต่อขอมาดูงานมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงควายอะครับ
ครับ ครับ
สามารถติดต่อได้ทางใดครับ
อ๋อก็ติดต่อได้เลยครับผมมีเพจอยู่ชื่อว่า Buffa Cafe นะครับ Buffa Cafe ก็เข้ามาตั้งเพจมาชมที่หน้าเพจเราได้เลยนะครับเราจะอัปเดต
ครับผม
ข้อมูลเรื่อยๆนะครับ
ครับ
มีเบอร์โทรของผมเองอยู่ที่เพจท่านตัวครับติดต่อเข้ามานัดเวลาได้ตลอดเวลาครับ
ครับ อืมครับผมสุดท้ายแล้วครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับก็ขอขอบคุณคุณหมอนะครับที่มาให้ความรู้และให้เข้ามาถ่ายทำในฟาร์มนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับครับ